สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับม่อนกับน้องเงินนะคะสำหรับคนไหนนะคะที่เข้ามา มันก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ ม่อนในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ ต้องขอโทษทีนะคะ อ่าม่อนไม่ได้ลงอ่าลาวพัฒนามาให้สองสามงวดเนาะเดี๋ยววันนี้เราจะ มาลงให้นะคะ ว่าจะมีเลขอะไรบ้าง ลาวนะคะ อ่ามันให้เป็นหนึ่งเนาะหนึ่งกับแปดนะคะ ในค่ำคืนนี้เนาะก็จะมีเป็น หนึ่งแปด หนึ่งเก้า หนึ่งสาม แปดสาม แปดเก้า แปดสี่ ห้าหนึ่ง เก้าสี่ และเก้าห้านะคะเก้าห้า รอบนี้ก็จะตรงกับวันที่ยี่สิบสี่นะคะ โอเคค่ะ อันนี้คือเป็นแนวทางของ ลาวพัฒนานะคะ เดี๋ยวส่วน แนวทางของรัฐบาลไทยนะคะ เดี๋ยวมันจะลงให้คืนนี้เนาะ ต่อจาก ฟังผลของลาวพัฒนานะคะเพื่อนๆ โอเคค่ะสำหรับงวดนี้นะคะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ